เยอะมากนะครับ ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งลงนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะจริงครับไอคอนสยามนะครับ เวลา 6:30 นะครับ
อยากร้องเพลงอะไรเพราะอะไร
ที่เกี่ยวกับใช่ไหมครับ ชอบร้องเพลงไหมครับ
ไม่ร้องเพลง ชอบร้องเพลงอะไรเพราะอะไร
สบายดีสวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าท่อง ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:30 น.นะครับ ของวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ สำหรับคลิปนี้ป้าท่องอาจารย์พาทุกคนมาครับ มาเดิน หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณท่าเรือดินเนอร์นะครับ ดูคนเยอะมากนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ โอ้โห แน่นไปหมดนะครับ เยอะมากนะครับ ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ ไปเรียกพระท่องเจริญไปดูฝั่งนั้น อันนี้นักท่องเที่ยวรอขึ้นเรือดินเนอร์นะครับ เยอะมาก ฝั่งนี้เป็นฝั่งขึ้นนะครับ ฝั่งลงอยู่ด้านหลังนะครับ
แฟนๆทุกคนคะถ่ายกับพี่ชอและกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม และแฟนๆทุกท่านคะตะโกนพร้อมกันว่าจงเล่นใจฟูเอ หนึ่งสองสาม น่ารักมาก ปรบมือดังๆให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ชอขอบคุณค่ะ และ เรามาพูดคุยกับพี่ชอและกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ ค่ะดิฉันยืนก่อนดีกว่าค่ะพี่ยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่ถ่ายนะจะคอยเผื่อมีอะไรคอยกระซิบนะคะ
ฝั่งนี้เป็นฝั่งลงนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะจริงครับไอคอนสยามนะครับ เวลา 6:30 นะครับ
อยากเอาแบบอะไร ที่บ้านอะไรก็เลยไม่รู้แบบนี้เดี๋ยวเจ้าทุกคนเลย เอาเยอะๆครับ
รบกวนท่านผู้บริหารนะคะจัดทุกเดือนมาไหม จัดทุกอาทิตย์มาไหม น้องโดนได้ เมษาน้องโดนไหม ได้ รัก
คนเยอะสุดๆ
พี่น้องค่ะ วันนี้อยากพูดอะไรในบ้านเทพ
ฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นเลย ไปเดี๋ยวว่าท่องจะเดินไปฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งท่าเรือสาทร
มีอีกหนึ่งคำถามเพราะว่าเราอยู่
อันนี้เขาแต่งชุดอะไร
ถ้าอยากไปเข้าตั้งแคมป์ไปแคมปิ้งแบบเนี้ยอยากพาใครไป
อ๋อ ถ้าอยากไปแคมปิ้งจริงๆฮอบบี้ วิ่ง เร็วเดินจุดที่ด้วยคาเฟ่จริงๆวิ่งเหมือนฮอบบี้อยู่บ้านหรือ ใช้ฮอบบี้ไปเร็วแต่ อาจจะต้อง ไม่รู้
น้องอีไม่โผล่แล้ว น้องอีไม่ต้องแต่งงานครึ่งปีแล้ว แล้วก็ออกไปวิ่งค่ะถ้าน้องอีไม่แต่งงานแล้วออกไปวิ่ง ไปโอเคไหมคะ โอเค รอแล้ว
2 hours long.
อีกหนึ่งคำถามค่ะ ถ้าเวลาเราไปแคมป์เนาะเราจะชอบร้องเพลงเวลาไปแคมปิ้ง เวลาไปแคมปิ้งอยากร้องเพลงอะไรเพราะอะไร
ที่แคมปิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
เจ้าของเพลงครับ
ไม่ร้องเพลงของเราคือชอบร้องเพลงอะไรเพราะอะไรร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม ร้องให้ฟังได้ไหมคะ แฟนๆต้องช่วยแล้วล่ะ
จับของเทจับของเท จับของจับของจับของเท
อยากกินก๋วยจั๊บเลย จากการออกภาพยนตร์ พี่จองอยากร้องเพลงอะไรคะ ขอฟังได้ไหมคะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่ท่องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ช่วยขอโทษพี่จองครับ
พี่จองนับนะ หนึ่งสอง